ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนนทัศน์ใจจิตในรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom นะครับซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับและเช่นเคยครับดรจริยาสอนมยุราวิทยากรประจำรายการของเราก็อยู่ตรงนี้กับเรานะครับเพื่อนำเสนอข้อคิดคำสอนข้อเตือนใจเพื่อให้คุณผู้ฟังและก็น้องๆสามารถนำไปปรับและก็ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าคนในยุคปัจจุบันนี้มีความอดทนกันน้อยลงรอคอยไม่นานก็เริ่มหงุดหงิดซะแล้วนะครับแถมบางคนยังพกพาความก้าวร้าวแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองอีกนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้จากพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อความอดทนลดน้อยลงนะครับรอคอยไม่ได้ก็ทำให้ฝ่าฝืนกฎระเบียบต่างๆนะครับทั้งกฎของสถานที่กฎจราจรรวมไปถึงกฎหมายด้วยนะครับซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงการขาดระเบียบวินัยนะครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนนะครับวันนี้ดรจริยานำข้อคิดคำสอนดีๆที่มีประโยชน์กับคุณผู้ฟังและก็น้องๆนะครับหัวข้อที่อาจารย์เตรียมมาในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของวินัยครับและในหัวข้อที่มีชื่อว่าวินัยสร้างได้นะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าวินัยกันก่อนค่ะ
ครับ
วินัยหมายถึงอะไร วินัยหมายถึงระเบียบข้อบังคับข้อห้ามที่บัญญัติไว้เป็นหลักปฏิบัติค่ะ เพื่อความสงบเรียบร้อยดีงามทั้งของตนเองและหมู่คณะที่เราอยู่ร่วมกันค่ะ
อืม
หรือพูดให้เข้าใจมากกว่านี้นะคะคุณนนทัศน์ วินัยเป็นกฎกติกาของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมใดสังคมหนึ่ง ซึ่งกำหนดขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นเครื่องมือที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เช่น วินัยในการทำงานก็หมายถึงคำสั่งระเบียบหรือข้อบังคับที่นายจ้างกำหนดขึ้นเพื่อควบคุมความประพฤติและควบคุมการทำงานของลูกจ้างค่ะ ให้สามารถทำงานให้แก่นายจ้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
และเป็นกติกาที่จะทำให้ลูกจ้างจะต้องปฏิบัติตามเพื่อให้การทำงานและอยู่ร่วมกันเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ
เอออาจารย์ครับเรื่องของการมีวินัยมีความสำคัญอย่างไรกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอาจารย์ถึงได้หยิบยกมาพูดในวันนี้ครับอาจารย์
ค่ะ การมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะคุณนนทัศน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ เพราะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้คนประสบความสำเร็จดังที่หวังไว้ค่ะ
ครับ
คุณนนทัศน์ลองคิดดูสิคะว่า ถึงแม้ว่าตัวคุณนนทัศน์จะรู้สึกว่าไม่อยากทำงานที่ตั้งที่รออยู่ข้างหน้า
อืม
แต่ถ้าคุณนนทัศน์เป็นคนที่มีวินัยมากพอนะคะ คุณนนทัศน์ก็จะต้องลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ต้องทำค่ะ แล้วคุณนนทัศน์ก็จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ นั่นคือหนทางแห่งความสำเร็จทั้งทางด้านอาชีพและชีวิตค่ะ
อืม
แน่นอนนะคะว่าการมีวินัยเป็นสิ่งที่ยากและท้าทายมากที่สุดสำหรับคนบางคนคนบางกลุ่ม แต่เมื่อเราฝึกเราปฏิบัติธรรมจนชินจนเป็นนิสัยแล้วก็จะดีต่อตัวเองค่ะ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งหรือเปล่านะครับที่มีวินัยในตัวเองนั่นหมายถึงคุณผู้ฟังเป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์และก็พฤติกรรมได้ดีนะครับอีกทั้งยังมองเห็นคุณค่าในการปฏิบัติด้วยตัวเองซึ่งออกมาจากจิตสำนึกนะครับไม่ใช่ทำเพราะระเบียบคำสั่งหรือว่าการบังคับอาจารย์ครับผมว่าประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอย่างมีวินัยเป็นประโยชน์มากเลยนะครับโดยเฉพาะสำหรับน้องๆที่ยังศึกษาอยู่หรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานนะครับยังไม่รู้ทิศทางอย่างชัดเจนนะครับว่าชีวิตจะเริ่มจะเดินไปอย่างไรแต่ช่วงนี้ผมขอให้คุณฟังได้พักฟังบทเพลงเพราะๆกันก่อนดีกว่านะครับอาจารย์
ค่ะดีค่ะคุณนนทัศน์แล้วช่วงหน้ามาฟังกันต่อนะคะว่าคุณสมบัติของผู้มีวินัยเป็นอย่างไรและเรามีวิธีการสร้างวินัยที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไรค่ะ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่
แต่
แต่
เรา
เรา
ก็หา
ก็หา
กัน
กันจนเจอ
จนเจอ
มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง
ที่เราสองคน
ผ่านทางที่วกวน
อยู่ใกล้ๆกัน
ใบไม้เพียงใบ หนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
ครับคุณผู้ฟังให้เรากลับมาฟังดอกเตอร์จริยากันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ฟังอาจารย์ครับแล้วคุณสมบัติของผู้มีวินัยเนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์
ค่ะพูดถึงเรื่องของวินัยนั้นนะคะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ค่ะคุณนนทัศน์
ครับ
ดังนั้นสังคมที่เราอยู่จึงมีความจำเป็นต้องมีวินัยเพื่อทำให้เกิดระบบระเบียบซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ชีวิตและสังคมค่ะ คุณผู้ฟังคะวินัยนั้นก่อนอื่นต้องเริ่มจากตนเองค่ะเป็นอันดับแรก
อืม
ส่วนคุณลักษณะของผู้ที่มีวินัยในตนเองนั้นก็มีหลากหลายค่ะคุณนนทัศน์เช่นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นความตั้งใจที่จะทำงานและติดตามผลงานที่ได้กระทำแล้ว เป็นผู้ที่มีระเบียบและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคมเป็นคนที่มีลักษณะที่มีเป้าหมายมุ่งอนาคตค่ะเป็นคนที่อดทนขยันหมั่นเพียรมีจิตใจเข้มแข็งไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้น
อืม
เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความเชื่อมั่นในตนเองมีความเป็นผู้นำค่ะแล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลารู้จักกาลเทศะและอื่นๆอีกมากมายค่ะที่จะนำเรามุ่งสู่ความสำเร็จค่ะคุณนนทัศน์
ครับอาจารย์อาจารย์ครับน้องๆที่กำลังฟังรายการเสียงแห่งปัญญาอยู่ในตอนนี้นะครับมีจำนวนมากเลยนะครับที่เพิ่งเริ่มทำงานผมคิดว่าน้องๆหลายๆคนคงยังวางตัวไม่ถูกเป็นแน่นะครับบางคนก็ไม่ได้ศึกษาระเบียบวินัยขององค์กรหรือว่าหน่วยงานนะครับรอให้มีคนมาบอกอย่างเดียวก็มีนะครับกว่าจะรู้ตัวบางคนก็สายไปซะแล้วนะครับถูกว่ากล่าวตักเตือนบ้างไม่ผ่านกระบวนการทดลองงานบ้างน้องๆครับเรื่องของระเบียบวินัยนั้นเมื่อเริ่มเข้ามาทำงานแล้วส่วนใหญ่พนักงานต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาเองนะครับโดยเฉพาะเมื่อเข้าอยู่กับบริษัทหรือว่าองค์กรเล็กๆที่ไม่มีแผนกบุคคลคอยบอกนะครับอยากรู้อะไรรายละเอียดเป็นอย่างไรต้องพูดคุยถามกันเอาเองนะครับกับรุ่นพี่ที่อาวุโสอยู่มานานนะครับเช่นระเบียบวินัยในการลาต่างๆนะครับเรื่องเวลาการทำงานอาจารย์ครับเรื่องระเบียบวินัยในการทำงานผมว่าก็สำคัญมากนะครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมการทำงานใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะคุณนนทัศน์วินัยเป็นกฎกติกาของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมใดสังคมหนึ่งค่ะ
ครับ
ซึ่งกำหนดขึ้นมาโดยมีจุดหมายเพื่อเป็นเครื่องมือที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
อืมครับขอบคุณครับอาจารย์ช่วงนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังได้ไปฟังบทเพลงที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายกันก่อนนะครับอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณทรงทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรง นำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น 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 ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตาพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น
ครับคุณผู้ฟังกลับมาพูดคุยกับดรจริยากันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ฟังอาจารย์ครับผมว่าคุณผู้ฟังคงน่าจะอยากทราบนะครับว่าเมื่อการมีวินัยนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับแล้วข้อดีหรือว่าประโยชน์ของการมีวินัยคืออะไรครับอาจารย์
ค่ะคุณนนทัศน์คะคนที่ได้รับการปลูกฝังเรื่องวินัยมาตั้งแต่ยังเล็กนะคะจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจค่ะเพราะการได้อยู่ในบ้านที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความปลอดภัยจะทำให้เขารู้สึกสบายใจและมีความสุขใจค่ะเขาจะเติบโตเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
อืม ครับ
รู้จักควบคุมอารมณ์บังคับตนเองและความต้องการของตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วเขาก็จะปฏิบัติตัวได้อย่างเหมาะสมเมื่อต้องอยู่ในสังคม
อืม
นอกจากนี้นะคะ การถูกสอนให้มีวินัยและทำสิ่งต่างๆด้วยความมุ่งมั่นยังเป็นพื้นฐานสำคัญค่ะที่จะช่วยให้เรารู้จักการวางแผนชีวิตทำให้ประสบความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆทั้งในด้านการเรียนและอาชีพการงานในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ ดังนั้นเมื่อแต่ละคนเพียรพยายามที่จะสร้างระเบียบวินัยในชีวิตได้ ท้ายที่สุดนะคะ เมื่อเราอยู่ในสังคมร่วมกัน ก็จะทำให้สังคมและประเทศชาติเต็มไปด้วยประชากรที่มีลักษณะชีวิตที่มีระเบียบวินัย และนี่ก็เป็นประโยชน์ของการมีวินัยในตัวเองค่ะ
ครับคุณผู้ฟังช่วงนี้เราไปรับฟังกันดีกว่านะครับว่าน้องๆเป็นคนมีระเบียบวินัยในการเรียนการทำงานกันไหมครับแล้วน้องๆคิดว่าการมีวินัยนั้นสำคัญอย่างไรในการดำเนินชีวิตนะครับในช่วงเสียงแห่งความคิดครับ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
ถ้าเราไม่มีวินัยเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับสังคมได้ ดังนั้นโรงเรียนหรือว่า ชุมชนจึงต้องมีกฎกติกา หรือแม้แต่ในประเทศเราก็มีกฎกติกาเกี่ยวกับการสร้างต่างๆ เพราะว่าถ้าไม่มีวินัยการอยู่ร่วมในสังคม การอยู่ร่วมกับเพื่อน การอยู่ร่วมกับคนรอบข้างก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นทุกคนจึงต้องมีวินัย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเอง การกิน การดื่ม การดำเนินชีวิตทุกอย่าง หรือแม้แต่ การอยู่ในสังคมโรงเรียนก็ต้องมีวินัยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นรู้สึกว่าวินัยเราสร้างได้ แต่เราต้องฝึกตัวเอง ถ้าเราไม่สร้างวินัยเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับคนอื่นได้ เมื่อเราอยู่ในสังคมวินัยจึงต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะใช้และก็เราจะสามารถที่จะอยู่กับคนอื่นได้
ตัวดิฉันนะคะ คิดว่าการมีวินัยมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีวินัยอาจจะยากกับการดำเนินชีวิตในสังคมก็ได้ จริงๆทุกคนก็ต้องมีระเบียบวินัยของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าอยู่ในสังคมเนาะการสร้างวินัยจริงๆเราทุกคนก็สร้างอยู่แล้วนะคะ จากที่เราเป็นอยู่ทุกวันตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนี่ก็คือวินัยของเราอย่างหนึ่ง
คนเราเมื่อเรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนการที่จะไปถึงจุดหมายได้นั้นนะครับผมมันต้องมีการสร้างวินัยขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะกำหนดว่าในแต่ละวันแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างจะไปถึงจุดหมายนั้นได้อย่างไรบ้างอย่างง่ายๆเลยคือเรื่องของการตรงต่อเวลาเป็นวินัยเบื้องต้นสำหรับในทุกๆเรื่องที่เราต้องทำหรือแม้กระทั่งกับครอบครัวของเราเองก็แล้วแต่การตรงต่อเวลาก็สำคัญเรื่องการเรียนการทำงานอันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องทุ่มเทวินัยลงไปถ้าจะต้องการผลที่ดีนะครับแล้ววินัยอีกเรื่องนึงที่สำคัญที่เราก็ควรจะฝึกฝนไว้ก็คือวินัยของความซื่อสัตย์เราต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอในการที่จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์เป็นคนที่ไม่โลภเพราะว่าวินัยแห่งความซื่อสัตย์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ส่งผลกับเราคนเดียวแต่ว่าส่งผลกับผู้อื่นด้วยมันทำให้ภาพรวมของสังคมเนี่ยน่าอยู่ขึ้น
ครับคุณผู้ฟังได้ฟังเสียงน้องๆกันไปแล้วนะครับช่วงนี้ให้เราไปฟังพระธรรมสุภาษิตประจำวันนี้กันต่อเลยนะครับไปฟังกันว่ามีข้อคิดคำสอนจะช่วยเราในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ถูกทางอย่างไรนะครับในช่วง Proverb of the Day ครับ
ช่วง Proverbs of the Day.
จงยึดวินัยไว้และอย่าปล่อยไป จงระแวดระวังเธอไว้ เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้า จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สิบสาม
อาจารย์ครับพระธรรมสุภาษิตวันนี้บอกอะไรเราครับอาจารย์
ค่ะ พระธรรมสุภาษิตวันนี้นะคะ สอนเราไว้ว่า จงยึดวินัยไว้และอย่าปล่อยไป จงระแวดระวังเธอไว้ เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้า คุณนนทัศน์และคุณผู้ฟังคะ พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้ผู้เชื่อในพระองค์เป็นคนที่มีวินัยในชีวิตค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามารถบังคับควบคุมตนเองในการดำเนินชีวิตได้ เพื่อที่เราจะสามารถบรรลุถึงเป้าหมายในชีวิต และเป็นเป้าหมายที่พระองค์ทรงวางไว้ให้กับเราค่ะ ที่เราจะสามารถมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์
อืม
ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ ไม่เพียงสอนเราให้ยึดวินัยไว้ในการดำเนินชีวิตค่ะ แต่ยังสอนเราให้รักการมีวินัยอีกด้วยค่ะ
ครับ
ดังคำกล่าวที่ว่า ผู้ใดที่รักวินัยก็รักความรู้ แต่บุคคลที่เกลียดการตักเตือนก็เป็นคนโฉด
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการเสียงแห่งปัญญาอยู่นะครับซึ่งวันนี้เราพูดคุยกันในหัวข้อวินัยสร้างได้นะครับและช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับซึ่งดอกเตอร์จริยาก็จะต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับอาจารย์ครับผมขอให้อาจารย์ช่วยฝากข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการมีวินัยในการดำเนินชีวิตให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็น้องๆด้วยครับอาจารย์
ค่ะด้วยความยินดีค่ะคุณนนทัศน์คุณผู้ฟังคะอาจารย์ขอฝากข้อคิดคำสอนนะคะซึ่งมาจากท่านศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ค่ะเป็นข้อเขียนที่ท่านเขียนไว้ดีมากเลยค่ะอ่านแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันต่อค่ะท่านได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องของการมีวินัยไว้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจรวมทั้งเรื่องวินัยหากเราไม่มีใจที่จะมีวินัยไม่มีทางที่กายหรือความคิดของเราจะได้รับการฝึกฝนอย่างมีวินัย แต่หากว่าใจของเรามีวินัยกายของเราก็จะถูกควบคุมความคิดของเราก็จะถูกควบคุมจากนั้นกระบวนการควบคุมฝึกฝนก็จะเกิดขึ้นทั้งทางกายภาพและทางความคิด นอกจากนี้นะคะท่านก็ยังได้พูดถึงวินัยทางด้านจิตวิญญาณไว้ว่า ในฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นกันการมีวินัยทางจิตวิญญาณก่อนต้องเริ่มต้นจากแรงจูงใจที่ต้องการที่จะเป็นคนฝ่ายจิตวิญญาณเราต้องมีใจปรารถนาที่จะเป็นเหมือนอย่างพระคริสต์หรือเป็นดังที่พระองค์ทรงประสงค์ เราต้องมีใจที่ประสงค์ที่จะสนองพระคุณพระเจ้าโดยการให้พระองค์ทรงใช้เราตามพระดำริของพระองค์และแรงจูงใจดังกล่าวจะผลักดันให้เรากระตือรือร้นที่จะเติบโตขึ้นในด้านจิตวิญญาณค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับที่นำข้อคิดคำสอนดีๆของศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์มาแบ่งปันให้กับเราทราบและนำไปปฏิบัตินะครับเพื่อใช้ให้เป็นคนที่เกิดผลในทุกๆด้านของชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆและสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญานะครับมีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระในประเด็นหัวข้อเรื่อง วินัยสร้างได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะครับ ซึ่งทางทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆ และของที่ระลึกที่น่ารักน่ารักส่งกลับไปให้นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีบทเรียนอีกมากมายนะครับ ที่คุณผู้ฟังสามารถเรียนทางไปรษณีย์ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ คุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับ ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือสะดวกโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับ คุณผู้ฟังครับหมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจรวมทั้งเรื่องวินัย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟัง สวัสดีครับ
ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ
ในความรักของพระองค์ อุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป